บอย5696
ตรงเป๊ะ
ตรงตัวนี้ต้องดูตรงนี้ด้วย LP 05696ตรง เป๊ะ นี่การซื้อรถต้องดูเอกสารด้วยครับอินวอยครับ ต้องดูตัวถังมันด้วย
นี่คือใบอินวอย
ว่ามันตรงกันไหม อันนี้ไปทำทะเบียนได้ สำหรับใครที่ชอบทะเบียน
แล้วพี่น็อตอ่ะ
โก้ขับขึ้นไหนเด้อ ขึ้นตรงไหน
นี่ครับเจ้าของเก่ากำลังจะ เปลี่ยนมือครับ เสียโก้ รู้สึกเสียดายไหม
เสียดาย
เสียดายอยู่แต่ว่าเรามี
ไม่ครับ
โครงการจะเอาคันใหม่
โอ้นี่เว้ย FC โทรมาหานี่เว้ย
<laughs>
FC โทรมาหา
โอ้ ทักษะ
ทักษะ
ใคร
วันเลยเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ย
โอ้ ยนี่โอ้ยังเสียโก้เลย โดน
ทั้งวันเลยเนี่ย
ทักษะ
ทักษะเมื่อกี้บอกตัวหาเสียโอ้ไม่ได้พิมพ์ว่าเสียโก้มันพูดว่าเสียโก้นี่ครับ
ทักษะ
ทักษะโอ้ตัวจริงเลยสวัสดีครับสวัสดี
ไอ้ทักษะเองจะโทรหาเสียโก้บ่อยนะเดี๋ยวเขาบล็อกเองนะ
เดี๋ยวกินนี่ก่อนเลย
ผมเนี่ยคนแรกอ่ะโดนอ่ะผมบล็อกไปแล้ว
โดน
เอาคันนี้บ่
เอาขึ้นคันนี้วะ
เอาขึ้นคันนี้บ่
นี่มาแล้วครับนี่เสียน็อตเสียน็อต เอาได้ขับมาทำไมพี่เราอ่ะโอ้เอาไปส่งให้ฟรีดิ
เออ
โอ้ตายก็ไม่
อ้าว
โอ
บอกเลย
เอาไม่ไรเอาคันนี้ไปส่งให้ฟรีเอาคันนั้นคน104มาก็ได้
้ย
เทเลอร์มาแล้วครับ
นายไปฟังเสียงเพิ่นตัดก่อน ตัดไหม
เอ๊ะไฟเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเรามันอยู่ข้างบน
เสียโต้งหรือเสียน็อตนี่
นี่เสียน็อตเสียโต้งขับอะไรนะหัวลาก
อ๋อ
รถรอชมรถรอ
รถรอรถรอ
S700 เสียโต้งครับ
ไอ้ครับในเสียน็อตบอก
นึกว่าจะมาใส่ สมาชิกใหม่ของโทหนึ่งนะครับไม่ใช่นะครับ จะไปเอาสมาชิกใหม่ของเสียโก้ครับ140
ไปครับโอ้
สวัสดีครับ
รับคอเลกกิ้งก็ดิ
อ้าวใครโอ้นี่ครับโอ้ดูว่าใครโอ้
ตัดมันตัดหน่อย ฮะ
ไม่ตัดบ่ เอาไปส่งอะไรไปส่งคันนี้บ่
ตัดไหมนี่ มันตัดไหม เปลี่ยนรถเปลี่ยนน็อตนะ
มีเด็กไหมล่ะ
ถอยไปนู่นหน่อย
พี่ต้องใส่
พี่จะเอารถไปขึ้นรถเทรลเลอร์รถไมคโครเลย
<laughs> กำลังจะลงเลย
กำลังจะลงไปสามชาติ
เนี่ยใส่ฝาครอบแบบนี้เนาะ โจ
ได้ไม่ต้องไปซื้อไอ้ทุบหรอกพี่
ดูไหม
พี่ใส่ทั้งลมเขาพี่แบบนั้นอีกสักถัง เพิ่มสักถังหนึ่งเอา12 ปอนด์พอดีเลย รถรอ
ผู้ขับต้องระวังมากเลยเนาะ
ใช่
กันชนอ่ะ
เอาสูงๆเดียวพี่
สายล่องเนาะ
ไปพี่โอไปเอารถมา
เอา
สวยคนละมุม
ไม่ให้พี่ตีซื้อให้เลย
สวยคนละมุมครับ
โดยคนละแบบ
หัวเราหัวล้าน รถคนรวยรถหัวล้าน
จานโอไปเอารถแล้ว
เดี๋ยวเราไปจอดถ่ายรูปตรงไหนวะตรงนู้นได้ไหม
ถ่ายไม่ได้หรอก
เนี่ยมีลานข้างหน้าเนี่ย
ลานข้างหน้าน่ะ
ลานตรงทางออกหมู่บ้าน
เดี๋ยวไปดูว่า สองคันนี้คันนี้จะยาวกว่าซูเปอร์เกตเยอะไหม นี่เฝ้าไปติดเครื่องไหม ว่าลมสิเต็มเองอ่ะ
มาแล้วครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัวรับสมาชิกใหม่ของทีมงานตัวหนึ่ง ขึ้นเจ้าซูเปอร์เกต เทเลอร์12 ล้อ ของเสียตินครับ นี่ก็คันใหม่ของโทหนึ่งเหมือนกัน คันนู้นจะไปเอา
แล้วมาแล้ว
140ครับ มาแล้วครับเสียโก้ เจ้าของขับมาขึ้นให้เลย อ้าวจานโอครับถอยยาวมาครับ ถอยยาวถอยยาว ไปบ้านกวดกันนะครับสำหรับเจ้า KOBELCO SK120 Mark Three คันนี้นะครับ จากบ้านปิงตำบลท่าเรือหรือว่าท่าม่วงนี่แหละ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สวิงตัวกลับมาครับ คนขับโดยเจ้าของเก่าครับเสียโก้ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนมือแล้ว กลับบ้านอย่างปลอดภัยกันครับ โอ้ ออกมาฝั่งซ้ายเยอะเลยครับ ตอนนี้ขยับอยู่ โอ้ออกมา ฝ่ามือ ออกไปประมาณ1ฝ่ามือ มันออกไปแรงเสียโก้ จะต้องไปไกลครับ ก็ต้องเอาให้เป๊ะ สตึกไปบ้านกวดก็100 กว่าโลครับระยะทาง ต้องผ่านโค้งผ่านหลุมอีกเยอะ ถ้ามีโซ่รัดได้นี่ดีเลยครับ ป้องกันการ ขยับของตัวรถ เอาจานโอเอา ยางมาลองปุ้งกี เป็นยางรถบรรทุกเก่านะครับ จานโอนี่อายุก็เยอะแล้ว หัวงอกหมดแล้วครับ แต่เรื่องสู้การสู้งานเนี่ยยกให้เขาเลย เรียบร้อยครับ
เขาจะว่าของใครมันขังกว่ากัน
สตึกบ้านอะไรครับบ้านอะไรนะเสียโก้
ปิงมาปิง
บ้านปิง
เอ๊ยยังได้มาลอยน้ำเก็บมาแตงเลย
ตำบลอะไรนะ
มันทำม่วง
ตำบลท่าม่วงครับ อำเภอสตึกบุรีรัมย์
ไม่ใช่ไหม ปีที่แล้วได้มาลอยน้ำเก็บแตงเขาช่วยเขาเอง
มาแต่ว่าจำไม่ได้ก็เข้าฝั่งนู้นไง
นั่นแหละ
ไปถ่ายข้างหน้าไป เดี๋ยวให้มันออกไปพร้อมกัน
เอารถขวัญเข้ามาปะเนี่ย อ้าวยังอยู่อ่ะ
ไปข้างหน้า ไปจอดข้างหน้า
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยลานเนี่ย เอาไปได้ไหมถ้าไปหน้ามา เอามาผมถือเดี๋ยวไปรอข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวไปจอดถ่ายรูปข้างหน้าก่อนนะครับ ก่อนจะจากไปเก็บภาพสวยๆก่อน ไปถ่ายคู่รถ รูปคู่กับ ซีรีส์700สุดหล่อฝั่งนี้ครับ สำหรับช่องตี๋เล็กสายมันครับ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ